สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือน กันยายน 2566 ให้กับชาวลัคนาราศีธนูได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ ดาวประจำตัวของชาว ลัคนาราศีธนูก็คือดาวพระพฤหัสนะครับ ได้มีการ เดินพักองศานะในราศีเมษ นะครับในเรือนปุตตะของลัคนา พักองศาก็คือเป็นการเดินถอยหลัง นะครับ คือเรียกว่ามีการเดินวิปริตของดาวเกิดขึ้นในช่วงระยะนี้นะครับ การที่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาธนูเองเนี่ยนะครับได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคในราศีเมษนะเรียกว่าอยู่เดือนปุตตะของลัคนาเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ชาวลัคนาธนูเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะได้ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะได้พบเจอความสุขนะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเรื่องราวต่างๆของชีวิตอยู่พอสมควรนะครับด้วยความที่เป็นราชาโชคด้วยแต่ช่วงจังหวะชีวิตก็มีการขย่มในบางเรื่องบางอย่างเหมือนกันด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนปุตตะเองเนี่ยดาวพระอังคารนะครับก็เรียกว่ามีการเดินค่อนข้างจะเดิน เสียสมดุลอยู่พอสมควรใน ช่วงระยะนี้ก็คือเรียกว่าเดินเข้าเรือนภพที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยให้คุณกับดวงชะตาสักเท่าไหร่นะครับในช่วงระยะหนึ่งที่ผ่านมานะครับแล้วก็พอณตอนนี้เนี่ยพอดาวประจำตัวของชาว ลัคนาธนูเองเนี่ยเดินถอยหลังใน ราศีเมษเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะทำให้ตัวเองนั้นอ่อนกำลังลงไปบ้าง นะครับขาดพละพลังลงไปบ้างแล้วก็ดาวพฤหัสเองเนี่ยพออยู่ร่วมกับดาวพระราหูด้วยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยในช่วงระยะนี้เนี่ย การที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ นะครับอาจจะต้องระมัดระวังให้ดีสักนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะต้องเกิดความเสียหายเกิดความผิดพลาด นะการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่การเข้าสังคมการเดินทางการทำเอกสารสัญญาต่างๆในช่วงระยะนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับด้วยความที่ดาวตัวเองนั้นอ่อนกำลังและอยู่ร่วมกับดาวพระราหูนะครับซึ่งดาวพระราหูเองเนี่ยก็เป็นดาวค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องของความรุ่มหลงมัวเมาอาจจะโดนบิดผิวโดนหลอกโดนลวงหรือโดนชักนำไปในทางที่ ไม่ได้ให้ผลกับดวงชะตาไปทางที่ดีสักเท่าไหร่ของชาวลัคนาธนูเองในช่วงระยะนี้ นะครับ แล้วก็แต่ส่วนหนึ่งนะก็คือดาวเจ้าเรือนปุตตะเองเนี่ยยังเรียกว่ายังอยู่ใน เรือนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับมีตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยก็เรื่องงาน ของตัวเองนะการรับผิดชอบความรับผิดชอบต่างๆของชาวลัคนาธนูเองในช่วงระยะนี้ก็น่าจะเกิดความเหนื่อยอยู่พอสมควรวุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับตรงนี้ในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องราวของชีวิตของตัวเองในการดำเนินชีวิตในช่วงระยะนี้นะครับซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินของชาวลัคนาธนูเองเนี่ยนะครับตัวแทนการเงินคือดาวพระเสาร์ นะครับ ดาวพระเสาร์ก็ยังคงมีตำแหน่ง ที่เรียกว่าเดินถอยหลังอยู่เช่นเดียวกันในราศีกุมในเรือนสหัชชะของลัคนานะครับเรียกว่าถอยหลังก็ทำให้เรื่องการเงินนั้นมีเรื่องราวที่ อ่อนกำลังลง ครับการได้มาของรายได้ต่างๆนะครับลาภผลต่างๆเนี่ยอาจจะเกิดความล่าช้านะครับการเงินอาจจะไม่ค่อยมีความคล่องตัวสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้นะครับซึ่งดาวพระเสาร์เองเนี่ยในช่วงระยะ ตั้งแต่ต้นเดือนด้วยเนาะก็ยังคงเล็งอยู่กับดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระพุธนะครับดาวพุธเองเนี่ยเป็น ดาว ซึ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานต่างๆด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องการเงินที่เรียกว่าการได้มาของรายได้ต่างๆเนี่ยนะครับหรือการกระทำของชาว ราศีธนูเองเนี่ยยังคงพอมีรายได้อยู่บ้างนะแต่จะได้มาไม่เป็นกอบเป็นกำหรือว่าได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้ของชาว ลัคนาราศีธนูเองนะครับแต่ว่ายังคงพอที่จะมีโอกาสที่มีรายได้นะใหม่ๆเกิดขึ้นได้หมุนเวียนเข้ามาหาชาวลัคนาราศีธนูได้ในช่วงระยะเดือนกันยายนนี้นะครับแต่อาจจะได้ไม่ดีเท่าที่ควร นะครับในช่วงระยะนี้แล้วก็พอช่วงปลายเดือนด้วยนะครับดาวการเงินเนี่ยจะเล็งกับดาวพระศุกร์ นะครับที่ราศีสิงห์นะครับพอดาวคู่นี้เล็งกันเนี่ยนะเป็นดาวคู่ศัตรูซึ่งกันและกันด้วยนะครับดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นดาว เจ้าเรือนอริอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะคือเรื่องของโชคลาภความสำเร็จต่างๆเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ชาวราศีธนูเองนะจะมีเรื่องราวที่ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหากับเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆนะครับหรือมีเรื่องติดขัดทางการเงินเกิดขึ้นแต่ถามว่าผ่านได้ไหมก็มีแนวโน้มที่เรียกว่าจะผ่านไปได้นะครับด้วยความที่ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือน ราภะด้วยนะครับยังไงก็จะมีเรื่องราวที่อาจจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะแต่อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะวุ่นวายหน่อยนะครับของชาวลัคนาราศีธนูเองในช่วงระยะนี้นะครับส่วนเรื่องของหน้าที่การงานโดยตรงของชาวลัคนาราศีธนูนะครับตัวแทนการงานเองเนี่ยก็คือดาวพระพุธนะครับพระพุธเองก็อยู่ที่ราศีสิงห์นะครับเรียกว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยดาวพระพุธเองยังเดินไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ นะครับมีการเดินช้านะครับแล้วก็มีจังหวะที่จะมีการเดินเร็วเกิดขึ้นนะในช่วงเดือนกันยายนนะครับซึ่งช่วงต้นเดือนเองเนี่ยพระพุธเองยังคงอยู่ที่ราศีสิงห์ นะครับมีตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วย นะครับมหาจักรก็เรียกว่าจะวุ่นวาย อยู่พอสมควรมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ยังคงมีผลเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะครับยังคงมีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเดือนกันยายนนี้ด้วยความที่พระพุธเองนั้นอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะเป็นดาวคู่ วิชาการซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนสุภะเองด้วยนะครับ ยังคงมีความก้าวหน้าอยู่ ยังคงมีเรื่องราวที่ทำให้ได้พบเจอได้เริ่มต้นหน้าที่การงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ มีการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆ ให้ไปทางที่ดีขึ้นได้ ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะที่เรื่องงานนั้นยังคง ดีอยู่ ยังคงมีงานให้ทำนะครับ อาจจะสวนกระแสกับเรื่องของรายได้ที่เข้ามาก็ตาม แต่ยังคงมีหน้าที่มีงานให้ได้รับผิดชอบอยู่พอสมควรของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงระยะนี้งานก็จะเรียกว่าจะปุ๊บปุ๊บโผล่นะบทจะมาก็มาบทจะไปก็ไป ค่อนข้างมาไว แล้วก็ไปไวอยู่พอสมควรในช่วงที่ดาวนั้นเดินมนพอเดินมนเสร็จปุ๊บก็มีการเดินเสิร์ชนะเดินเสิร์ชเร็วในช่วงวันที่ 21 กันยายนนะครับ พอเดินเร็วปุ๊บเนี่ยเรียกว่าเป็นจังหวะที่พอเข้าไปปลายเดือนพระพุธยกย้ายเลยนะครับ ยกย้ายเข้าสู่ราศีกัน นะครับ มาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรในเรือนกรรมะของตัวเอง นะครับ ตรงนั้นแหละก็ เรียกว่าการงานจะเกิดความมั่นคง เกิดความชัดเจน เกิดความก้าวหน้านะครับ มีเรื่องราวต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในช่วงปลายเดือนไปแล้ว ถือว่าเป็นจังหวะที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีเรื่องราวที่ดีต่อดวงชะตาอยู่พอสมควร นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อาจจะมีผลอิทธิพลกับเรื่องของเรื่องราวของภาระต่างๆเนี่ยจะเริ่มไปในทางที่ดีขึ้นนะครับด้วยช่วงหลังจากวันที่ 21 กันยายนเนี่ยดาวมฤตยูจะมีการเดินถอยหลังอีกเช่นเดียวกันพักองศานะครับ ช่วงนี้ดาวเดินวิปริตหลายดวงนะ มีการพักองศาหลายดวงเลยนะครับ หลังจากวันที่ 21 กันยายนไปเนี่ยก็ดาวมฤตยูเองก็จะถอยหลังด้วยถอยหลังในเรือนอรินะครับ อาจจะทำให้ ชีวิตเรื่องราวของบางคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น บางคนภาระนะเบาบางลง บางคนภาระเพิ่มเติมมากขึ้น นะครับ แต่ละคนเนี่ยจะมีจุดเปลี่ยนที่ไม่เหมือนกันนะ อาจจะต้องดูที่เรื่องของพื้นฐานดวงชะตาเป็นหลักนะครับ ว่าจะเป็นไปอย่างไรบ้าง แต่ด้วยความที่ทำอยู่พอถอยหลังในเรือนอริของลัคนานะครับ ปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปดีไม่ดีอย่างไรเนี่ยก็อยู่ที่พื้นฐานของแต่ละคนด้วยนะครับ ตรงนี้ ส่วนเรื่องราวของสุขภาพต่างๆของชาวลัคนาธนูเองนะครับ ด้วยความที่ดาวจำตัวนั้นพอเดินถอยหลังในเรือนปุตตะเนี่ยยังไม่มีจังหวะที่เรียกว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นนะกับดวงชะตานะครับ ยังไม่มีดาวร้ายเข้ามาเบียนนะมาส่งผลถึงต่อเรื่องราวของปัญหาสุขภาพสักเท่าไหร่ ยังคงมีกำลังยังคงมี เรื่องราวที่สามารถที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้อยู่นะครับ แต่ความวิตกกังวลความเครียด เรื่องราวต่างๆอะไรเนี่ยอาจจะมีบ้างนะครับ ด้วยความที่พระเสาร์เองตัวแทนการเงินนั้นเดินถอยหลังนะครับ ก็จะมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการได้มาของรายได้ต่างๆนะครับ แต่ครูพีมองว่าจังหวะของเรื่องหน้าที่การงานนะกำลังจะก้าวผ่านไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ยิ่งปลายเดือนไปแล้วนะ จะมีตำแหน่งงานที่ค่อนข้างจะดี มีความชัดเจน อาจพระพุธเองการงานอาจจะเดินเร็วสักหน่อยนะ แต่ว่าก็จะเดินเร็วในขณะที่เรียกว่าก็จะให้คุณกับดวงชะตาในช่วงจังหวะต่อๆไปนะครับงั้นอดทนหน่อยนะครับ ชาวลัคนาธนูในช่วงระยะนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวของ ความรักนะ คู่ครองคนรักของชาวราศีธนูเองนะครับตัวแทนคนรักก็คือดาวพระพุธนะครับในช่วงที่พระพุธเองอยู่ที่ราศีสิงห์เนี่ยอยู่ในเรือนศุภะเนี่ยก็ยังถือว่า เรื่องราวความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นนะอาจจะมีการเดินทางไกลร่วมกันนะพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องทางไกลนะครับมีกิจกรรมทำร่วมกันก็น่าจะมีความชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับในช่วงระยะนี้นะครับพระพุธเองอาจจะเดินไม่ปกตินะก็เรียกว่า กระปิกระปอยนะบทจะดีก็ดีนะบทจะไม่ดีก็จะนิ่งๆอยู่พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวนะครับแต่ว่ายังไม่มีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าพอในช่วง ปลายเดือนเนี่ยพระพุธเองเนี่ยยกย้ายเข้าสู่ราศีกันนะได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับแต่ก็อยู่ร่วมกับดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวคู่ ทะเลาะวิวาทกันอยู่พอสมควรนะครับพระอังคารเองมีตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยพระพุธเองมีตำแหน่งเป็นเกษตรด้วยนะครับก็ต่างคนมีต่างมีตำแหน่งนะอาจจะบางสิ่งบางอย่างในการพูดจาการสื่อสารกันอาจจะต้องคอยระมัดระวังนะนิดนึงนะอาจจะต้อง ลดทิฐิลงส่วนหนึ่งนะครับเรื่องราวตรงนี้นะครับแต่ว่าเรื่องราวครอบครัวเนี่ยยังคงมีกิจกรรม ที่จะทำร่วมกันอย่างแน่นอน นะครับมีโอกาสที่ได้คุยได้นั่งพูดคุยได้นั่ง ต่อยอดเรื่องราวต่างๆของชีวิตเกิดขึ้นได้กับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับส่วนคนโสดเนี่ยมีจังหวะที่เรียกว่า ความรักเนี่ยอาจจะได้พบเจอใครบางคนนะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนทางไกลนะ บทจะมาก็มาซะง่ายนะบทจะไปก็ไป ปูดปาดเลยนะมีเกณฑ์เป็นแบบนั้นนะด้วยความที่พระพุธเดินมนแล้วก็เดินเสิร์ชนะครับในช่วง ปลายเดือนนะครับแต่พอดาวมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีกันเข้าเรือนกัมมะเนี่ยนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนศุภะด้วยแล้วก็พระอยู่ร่วมกับพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศกับเจ้าเรือนปุตตะมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์จะได้พบเจอความรักใหม่ๆนะครับคนต่างถิ่นต่างแดนคนทางไกลหรือคนที่อยู่ในที่ที่ทำงานคนใกล้ตัวนะคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆหรืออาจจะเข้ามาช่วยเหลือหน้าที่การงานเกิดขึ้นได้นะกับคนโสดตรงนี้นะครับ อาจจะมีจังหวะดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นนะครับใครที่รอคอยความรักอยู่นะอาจจะต้อง รอดูจังหวะช่วงนี้นะอาจจะมี เข้ามาให้ได้เจอแต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนมีความลงตัวไปทางที่ดีสักเท่าไหร่อาจจะเป็นคนรักที่อาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจหรือเป็นความรักที่ยังไม่ค่อยมีความลงตัวนะครับด้วยความที่ดาวพระพุธเองนั้นก็มีตำแหน่งซึ่งเรียกว่าเป็นอริกับดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัสอยู่ นะครับปัญหาเรื่องราวจะต้องมีเข้ามาให้เกิดขึ้นได้เกี่ยวกับเรื่องราวของรักอาจจะต้องต่อสู้กับปัญหาในช่วงระยะนี้นะครับยังไงก็อาจจะศึกษาดูใจพูดคุยกันได้นะในช่วงระยะนี้ใครที่ได้เจอใครบางคนนะครับแต่ถ้าใครบางคนมีจุดตั้งรับเรื่องราวความรักที่ดีๆเกิดขึ้นนะก็จะได้พบเจอกับสิ่งดีๆแน่นอนในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้นะครับตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆนะครับของชาวลัคนาราศีธนูเอง นะครับยังไงก็ใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังครูพียังไงก็อย่าลืมนะกดติดตามเอาไว้นะครับกดไลค์กำลังใจกับครูพีด้วยได้ก็จะดี นะครับตรงนี้เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆนะกับดาวจรนะหลักๆไม่ได้กระทบถึงเรื่องของพื้นดวงชะตาเดิมของคนใดคนหนึ่งนะครับยังก็ใช้สติในการรับชมรับฟังนะครับตรงไหนดีเตรียมตัวตั้งรับตรงไหนไม่ดีก็เตรียมตัวตั้งรับเช่นเดียวกันเรื่องราวบางเรื่องบางอย่างนะครับอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างด้วยความที่พื้นฐานดวงชะตาของแต่ละคนนั้นมาไม่เหมือนกันนะครับครูพีต้องบอกไว้อย่างนี้ นะครับถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวที่ชัดเจนจริงๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองแบบ เจาะลึกว่ามีความเป็นไปค่อนข้างจะ แน่นอนชัดเจนเนี่ยอาจจะต้องศึกษาอาจจะต้องมาพูดคุยกับครูพีเป็นการส่วนตัวนะครับขอรับคำพยากรณ์ส่วนตัวได้กับครูพีนะครับจองคิวกันเข้ามาได้ นะครับตรงนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามครูพีไว้นะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ๆนะครับขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีถึงณตอนนี้สวัสดีครับ